ช่างฮอช่างฮอ
มีอะไร
อยากแรงกว่านี้ต้องทำไงอะ
อ๋อ มีอยู่หนึ่งอย่าง
ไหนอะไรครับ
เดี๋ยวขอกินก่อนหิว
โอ้ แย่งขนมคนอื่นอีก
กินเปล่า เดี๋ยวพาไปดู นี่เลย
นะครับ
สิ่งนี้ ให้ทายมันคืออะไร
ลูกอม
อ๋อ ลูกอม เออ นั่นแหละ ลูกอม นี่ มันคือกล่องปลดรอบน้องชาย จะใส่ดูเปล่า
ลองมัน
ลองดูเนาะ
ครับ
ไปเอารถขึ้นไป เดี๋ยวไปลอง
ทำเลยครับขี้เกียจ
โอ้ จบแล้ว เอาละ
เนี่ย
ซึ่งตำแหน่งกล่องอยู่ตรงนี้ ถอดน็อต เฮ้ย มาช่วยถอดดิ อย่ามัวนั่งแอค ถอดแบบฉบับ รวบรัด นี่กล่อง อาฟ้าดึงมันออกมาดิ
ดึงเลยครับ
มาถือ น้องชายดูไว้ เดี๋ยวพี่โชว์ตึง มาดู นี่ แกะมันออก แกะมันออก แกะออกไงวะ ลืมฮะน้องๆ พี่ก็ลืมเหมือนกันนะ ฟ้า
ฮะ
อ๋อ นี่น่าจะแกะตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าเราต้องเดาเอาฮะ ไม่รู้ ฟ้า นี่ เอ้ย น่าจะใช่แหละ นี่ ดึงออกมาเป็นงี้ ดึงไอ้สีเทาออกมา แล้วก็ดึงกล่อง นี่ เห็นว่า โอ้ พอดีแบบพี่ตึงเกินนะครับ เดาออกอะคิดดูอะ ขนาดไม่เคยถอดนะเนี่ย ตึงเกิน เอากล่องปลดรอบใส่ มาดูกัน เอานะ เสียบเข้าไป จึ๊ก เรียบร้อย ว่ากล่องอันที่เป็นกล่องแต่งนี่มันใหญ่ยังวะ แล้วก็ดันสีเทาเข้า เปาะ เรียบร้อย ลองสตาร์ทดู หนึ่ง สอง พร้อมไหม เดี๋ยวจะลองบิดนะ โอ้ ตึงว่ะตึง ไหนไปลองขับหน่อยดิ รอดู ดูนะครับ โอ้ ดีกว่าเดิมเยอะเลยว่ะฟ้า
ฮะ
เอ็งลองขับดูเอ็งจะรู้ เกียร์หนึ่งแม่งตัดที่เท่าไหร่วะ50มั้งเมื่อก่อนตัดที่40อ่ะเอ็งลองขับดูดิ อ่ะฮะ ยูฟ่าเอาอ่ะ โอ้ ผมรู้สึกว่าเหมือนว่าแบบรอบมันมาไวขึ้นนะ ใช่ รอบมาไวขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า มันเร็วและแรงกว่าเดิมพอสมควร ครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
รอบมันเยอะขึ้น
อ๋อรอบมันเยอะขึ้นก็แหละก็ชื่อมันกล่องปลดรอบ <laughs> แรงกว่าเดิมไหม
แรงกว่าเดิมเกียร์หนึ่งกว่าจะตัดอะ
โคตรเอาโคตรตึงโคตรอันตราย ป่ะ จบคลิป จบคลิป
ดีครับ
<laughs> เนี่ยปกติมันตัด40เนาะตอนนี้ตัดประมาณเนี่ยเท่านี้
ดู มึงลองทำ
ไม่โฟกัสว่ะ นี่กล่องแต่ง โคตรตึงโคตรอันตราย ถูกใจไหม?